สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Peatine แล้ววันนี้เรามาในบรรยากาศที่แตกต่าง
ดี
แล้วก็เรามีสมาชิกใหม่ด้วยก็คือ
น้องเอิร์ธนั่นเองค่ะ อุ้ย
ขอขมวดเข้าเนื้อเรื่องหน่อยก็คือ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พัทยาทุกคนเราไปกินข้าวกับพวกเรากันเอง แล้วก็น้องสาวของเราอีกหนึ่งคนจากบางแสน หัวข้อรายการของเราในวันนี้จะเป็นรายการใหม่แกะกล่อง ใช่ค่ะทุกคนวันนี้คือเรามาในช่วงรายการใหม่ของเราก็คือช่อง Peatine หิวว่า
หิวอ่ะ
<laughs> พูดเอง
ต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะหิวอ่ะ
หิวอ่ะ
เหมือนงอแงอะหิวอ่ะ
หน้ายังไม่ตื่นเลย
ทุกคนช่วยปลุกพี่เราหน่อยค่ะ ใส่เสียงเอฟเฟกต์ไก่ขันไป
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกันแล้วทุกคน
ใช่ใช่ใช่ร้านนี้
อยากจะบอกว่า
มันเป็นร้านที่เราอ่ะกินกัน3-4 รอบแล้วเนาะเออ่
ใช มันก็ไม่ได้แบบอยู่ไกลกับเรามากเนาะ
ใช
ร้านนี้มี่ชื่อว่า ฮารุ ฮารุพัทยา ฮารุ
ฮารุบุฟเฟ่นะคะทุกคน
เป็นอาหารญี่ปุ่นนะทุกคน
ใช
ก็เดี๋ยว่วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจและมีอะไรที่น่ากินบ้าง
การมากินที่เนี่ยจะต้องจองเป็นรอบเข้ามา
แนะนำให้จองก่อน
ใช่เราจะตัดภาพไปที่เรานั่งโต๊ะแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
อร่อย
อุ้ยหน้าแดงมากอย่างกับคน
ก็ บัตรหน้ามาแรงขนาดนี้
ไม่หมายถึงหน้าพี่อ่ะไม่ใช่หน้า
ตรงไหน
การถือเนี้ย
คนบุรี ได้แล้ว เอาล่ะพี่ๆเข้ามาในร้านแล้ว
ตอนนี้เราถึงร้านกันแล้วทุกคน คนเยอะมาก
ยังไง
แต่ว่าเราเพิ่งสั่งอาหารไปเมื่อกี้ เราได้เมนูมาแล้ว เราได้อันนี้มาเดี๋ยว
เราได้เมนูมาแล้ว
เราจะสั่ง ผ่านด้วย QR code อันนี้ เมนูเขามีหลากหลายมากทุกคน เยอะแยะมากมาย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะน่ากินแค่ไหน
1 hour later.
นี่มาพอเอง
ทุกคนตอนนี้เรากินอิ่มแล้ว สภาพโต๊ะดูไม่ได้
เกลี้ยง นี่คือรายการอาหารที่
เป็นการรีวิวน้อยที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมา
ไม่ถ่ายอาหาร
เพราะว่าหิวอ่ะก็คือหิวจริงๆ ก็คือกินอย่างเดียว
กินไม่ลืมหูลืมตา ไม่ถ่ายเพจไม่อะไรเลย
เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่า
Eventually.
ไม่ใช่เลยนะทุกคน ลืมปิดคลิป